อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 1651 การตรวจสอบเซียนขั้นสวรรค์ดับสูญต้องกลืนกินจิตวิญญาณเต๋าเพื่อควบแน่นมิติเพลิงนรการของตัวเอง ดังนั้นจึงต้องใช้วิญญาณเพลิงนรการจำนวนมาก อย่างไรก็ตามมิตินี้เป็นพลังภายนอกเท่านั้น เมื่อบรรลุขั้นวิญญาณดับสูญได้จึงจะสามารถผสานมิติเพลิงนรการเข้าไปในร่างตัวเองได้ การทำเช่นนี้จะทำให้วิญญาณเพลิงนรการเทิดทูนเจ้าของและทำให้พวกเขาใช้วิชาทรงพลังได้ การบรรลุผ่านในแต่ละขั้นดับสูญนั้นถือเป็นเรื่องยากมาก แต่การผ่านจากขั้นวิญญาณดับสูญไปสู่ขั้นแก่นแท้ดับสูญเป็นเรื่องยากที่สุด เนื่องจากมันต้องใช้แก่นแท้รูปแบบนามธรรม แก่นแท้แบ่งออกเป็นสองแบบคือนามธรรมและรูปธรรม พวกห้าธาตุนั้นถือเป็นแบบรูปธรรมจับต้องได้ แก่นแท้แบบนี้ได้รับมาง่ายและไม่ต้องเข้าใจซับซ้อนอะไร เพียงแค่ต้องมีจำนวนมากเข้าไว้และแก่นแท้จะค่อยๆสมบูรณ์ไปเอง แก่นแท้เพลิงและแก่นแท้สายฟ้าของหวังหลินจึงสมบูรณ์แบบเดียวกันนี้ แต่ยังมีแก่นแท้รูปแบบนามธรรมเช่นแก่นแท้เวรกรรม แก่นแท้ชีวิตและความตายแก่นแท้จริงเท็จ แก่นแท้เหล่านี้ได้รับมายากยิ่งเพราะไม่จำเป็นต้องค้นหาเพียงแค่ต้องเข้าใจ เหตุผลว่าทำไมถึงมีเซียนขั้นแก่นแท้ดับสูญอยู่น้อยมาก เซียนหลายร้อยล้านคนจะมีสักไม่กี่สิบคนนั่นเป็นเพราะแก่นแท้รูปแบบนามธรรมได้รับมายากที่สุดหากบรรลุแก่นแท้นามธรรมไปแล้วตอนที่ทะลวงประตูดับสูญ เมื่อนั้นคอขวดในขั้นวิญญาณดับสูญจะผ่านไปได้ง่ายดาย อย่างไรก็ตามมีน้อยคนที่บรรลุขั้นที่3ได้ด้วยแก่นแท้นามธรรม เป็นผลให้การจะได้มาต้องไปขโมยหรือทำความเข้าใจเอาเอง แม้หลังจากบรรลุขั้นที่3จะทำให้แก่นแท้สมบูรณ์ยากขึ้น แต่ตลอดหลายชั่วอายุคนมีคนจำนวนมากและเหล่าอัจฉริยะลองมาหลายวิธี พวกเขาจึงค่อยๆเกิดวิธีหนึ่งขึ้น วิธีนั้นถือว่าประหลาดมากแต่มันแสดงให้เห็นว่าเหล่าเซียนทั้งหมดคิดเหมือนกัน วิธีนั้นคือการทำให้วิญญาณเพลิงนรการนับไม่ถ้วนบ่มเพาะกันเอง ความเร็วระดับบ่มเพาะของวิญญาณเพลิงนรการจะเป็นส่วนช่วยเซียนขั้นที่3คนนั้นอย่างมหาศาล พวกเขาสามารถสร้างขุนเขาและสายน้ำและหมุนเป็นวัฏจักรไป จนผู้คนในมิติเพลิงนรการไม่รู้ว่ากำลังอยู่ในโลกแห่งมายา ซึ่งจะทำให้วิญญาณเพลิงนรการได้รับพลังแห่งมายา พอเวลาผ่านไปหลายชั่วอายุคนจะมีวิญญาณดวงหนึ่งที่มีแก่นแท้รูปแบบนามธรรมถือกำเนิดขึ้น เมื่อแก่นแท้นามธรรมถือกำเนิดจะถูกเซียนขั้นที่3ผู้นั้นกลืนกิน แต่เพราะทั้งหมดนั้นเป็นเพียงภาพมายาและแก่นแท้ซึ่งเดิมทีเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเซียนขั้นที่3การกลืนกินจึงสมบูรณ์แบบ เช่นเดียวกันนี้เพราะระดับบ่มเพาะของวิญญาณเพลิงนรการเหล่านั้นจะเป็นภาพมายา ดังนั้นเมื่อออกมาจากมิติเพลิงนรการได้ก็จะเปลี่ยนกลับเป็นคนธรรมดาทั่วไป ตลอดหลายชั่วอายุคนเมื่อมีใครสักคนพยายามค้นหาว่า โลกที่อาศัยอยู่นั้นเป็นเพียงดินแดนเพลิงนรการของเซียนทรงพลังหรือไม่กลับไม่ได้รับคำตอบสิ่งเดียวที่พิสูจน์ได้คือเมื่อออกมาจากมิตินั้นหากระดับบ่มเพาะทั้งหมดหายไปและกลายเป็นคนธรรมดา เมื่อนั้นตัวตนที่เคยอยู่จึงเป็นแค่เพียงมิติเพลิงนรการ อย่างไรก็ตามหากระดับบ่มเพาะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปหลังจากออกมาเมื่อนั้นทุกอย่างคือเรื่องจริงขณะที่หวังหลินท่องทะยานผ่านดาราจักรอัญเชิญนาทีสัมผัสวิญญาณของเขากลับมาพร้อมกับศีรษะหนึ่งเมื่อจับศีรษะทีแรกจึงใช้วิชาค้นวิญญาณและได้รับความทรงจำทั้งหมดจากชายวัยกลางคนมาเพียงสะบัดแขนขวาศีรษะอีกหัวจึงถูกเติมเข้าไปใน10,000หัวด้านหลัง นี่คือศีรษะของเซียนขั้นที่3คนแรกแต่เห็นได้ชัดว่ามันคงไม่เป็นหัวสุดท้าย ในดาราจักรอัญเชิญนาทีไม่มีเซียนขั้นที่3เหลืออยู่หากมีก็คงหนีไปนานแล้ว หวังหลินท่องทะยานดุจลำแสงและกวาดล้างไปทั่วดาราจักรอัญเชิญนาที ดาวเคราะห์ที่เขาผ่านไปล้วนเกิดการนองเลือด ราวกับสายลมรุนแรงผ่านไปและทำให้ศีรษะนับไม่ถ้วนหลุดลอยออกมาติดตามเขา บ่อยครั้งจะเป็นแสงกระพริบสีขาวปรากฏขึ้นใกล้ๆดาวเคราะห์หรือกองประจำการและเกิดความตายติดตามหวงหลินมา ยิ่งหวังหลินเดินทางยิ่งมีศีรษะรวมกันด้านหลังเขาจนเกือบ50,000หัว 50,000 หัวฟังดูง่ายแต่หากมองดูทั้งหมดแล้วภาพที่เห็นคงทำให้เซียนทุกคนตกตะลึงมันไม่ใช่เพียงแค่ตัวเลขแต่เป็นศีรษะจริงๆที่มองเห็นได้กลิ่นคาวเลือดหนาแน่นจนแม้จะอยู่ไกลๆก็ยังได้กลิ่นชัดเจน ตอนที่ซือถูหนานและเซียนหลายพันคนมาถึงพวกเขามาที่ดาราจักรอัญเชิญนาทีถึงกับร้องอุทานและใจลอย ขณะที่ท่องทะยานต่อไปผ่านดาวแต่ละดวงที่ถูกย้อมด้วยสีแดงโลหิตผ่านดวงแล้วดวงเล่าจึงมีเซียนของดาราจักรอัญเชิญนาทีติดตามรอยเท้าของหวังหลินมากขึ้น หวังหลินเคลื่อนไหวและพวกเขาตามอยู่ด้านหลัง แม้ระยะห่างยังคงห่างไกลแต่หวังหลินเหมือนกระบี่ที่หันปลายพุ่งออกไปคนอื่นๆได้แต่ติดตามเขามา หวังหลินถอนตัวออกดาราจักรอัญเชิญนาทีหลังจากตัดสินแล้วว่าไม่มีเซียนดินแดนชั้นนอกเหลืออยู่เขาก้าวเท้าเข้าไปในดาราจักรทะเลเมคาพร้อมกับศีรษะเกือบ50,000หัวที่กรีดร้องโหยหวน ทะเลเมคาเดิมทีเป็นด่านหน้าของสงครามเซียนจำนวนมากของทั้งสองฝ่ายต่างก็ตายกันที่นี่ เมื่อหวังหลินเข้าไปพลันสัมผัสได้ถึงเสียงกรีดร้องของเหล่าภูตผีนับไม่ถ้วน เขาหลับตาสัมผัสมันอยู่สักพักจึงลืมตาขึ้นมาเผยจิตสังหารรุนแรง หวังหลินท่องทะยานต่อไปพร้อมกับศีรษะ50,000หัวด้านหลังเป็นภาพเหตุการณ์ที่น่าตกตะลึงยิ่ง 50,000 หัวน่าจะมาพอจนสร้างค่ายกลแห่งชีวิตและความตายได้แล้ว หวังหลินเคลื่อนผ่านดาราจากทะเลเมคาแผ่นดินมากกว่าครึ่งในอดีตได้ล่มสลายและพังทลายไปหมดแผ่นดินที่เหลืออยู่ถูกเซียนดินแดนชั้นนอกจำนวนมากครอบครอง พวกมันอยู่ที่นี่มานานแล้วและเพราะทะเลเมคาเป็นด่านหน้าจึงมีเซียนดินแดนชั้นในเหลืออยู่น้อยมาก ส่วนใหญ่ตายกันไปหมด ทั้งทะเลเมคาได้กลายเป็นแผ่นดินของดินแดนชั้นนอก สัมผัสวิญญาณของหวังหลินแพร่กระจายออกไปล้อมรอบทะเลเมคาในทันที ทุกสิ่งทุกอย่างในทะเลเมคาปรากฏขึ้นกระจ่างชัดในจิตใจ หัวใจหวังหลินปะทุความโกรธขึ้นดุจพายุ สายตามองค์ไปยังทะเลเมคาเสมือนคนแปลกหน้า เขาไม่ได้ซ่อนสัมผัสวิญญาณเลย แต่ใช้วิธีกดขี่ครั้งนี้เพื่อบอกเหล่าเซียนดินแดนชั้นนอกทั้งหมดว่าเขามาถึงแล้วเซียนดินแดนชั้นนอกบนแผ่นดินทั้งหมดถึงกับตื่นขึ้นเมื่อสัมผัสวิญญาณของหวังหลินได้ ทั้งหมดมองขึ้นฟ้าด้วยความตกตะลึงและเกิดความรู้สึกแย่ๆขึ้นในใจ สัมผัสวิญญาณของหวังหลินเสมือนพายุที่พัดผ่านทะเลเมคา ราวกับค้อนหนักหน่วงตีเข้าใส่จิตใจเซียนดินแดนชั้นนอกทุกคน ลึกเข้าไปภายในทะเลเมคามีดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่เคยเป็นดาวเคราะห์ของสำนักทะลวงสวรรค์ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นซากปรักหังพังมีสาหร่ายสีฟ้าและสีม่วงเติบโตขึ้นที่นี่จนถึงหลายพันฟุต มองไกลๆราวกับดาวเคราะห์ที่มีเส้นผมปกคลุม ทั่วทั้งดาวเคราะห์ถูกปกคลุมไปด้วยสาหร่ายสีฟ้าและสีม่วง ใจกลางสาหร่ายคือกิ่งก้านขนาดยักษ์ที่มีความหนาหลายร้อยฟุตมันเป็นดอกไม้สีม่วงขนาดยักษ์ ดอกไม้นี่มีความสูงมากกว่าหมื่นฟุตเห็นได้ชัดว่าสาหร่ายเติบโตขึ้นมาได้เพราะมัน ดอกไม้ไม่ได้แบ่งบานแต่มีต้นอ่อนขนาด100 ฟุตอยู่ตรงปลายยอด ต้นอ่อนดอกไม้อยู่ใจกลางและค่อนข้างโปร่งใส มีสตรีผู้หนึ่งนั่งอยู่ข้างในนางงดงามยิ่งและสวมชุดราตรีโปร่งแสงนั่งบ่มเพาะอยู่ตรงนั้น กลิ่นอายระดับบ่มเพาะขั้นวิญญาณดับสูญระดับกลางแผ่กระจายออกมาจากต้นอ่อนดอกไม้ เมื่อกลิ่นอายของหวังกลิ่นแผ่กระจายผ่านทะเลเมคาสตรีข้างในต้นอ่อนดอกไม้ถึงกับลืมตา นางลืมตาด้วยสายตาตกตะลึงสาหร่ายบนดาวเคราะห์สั่นไหว ไกลออกไปจากดาวเคราะห์ที่สายหมอกเกิดเป็นหลุมขึ้นมาในค่ายกลดินแดนปิดผนึก มีแผ่นดินยักษ์หนึ่งลอยอยู่ตรงนั้นเซียนดินแดนชั้นนอกนับไม่ถ้วนกำลังเคลื่อนไหวนำเอาหินขนาดใหญ่มาสร้างเป็นอาราม อารามแห่งนี้มีโครงร่างเป็นพื้นฐานแล้วและมีรูปปั้นอยู่ตรงยอด รูปปั้นมีปีกสีดำขนาดยักษ์สองข้างเปล่งสัมผัสแห่งอำนาจและดูดุดัน รูปปั้นนี้ไม่ใช่มนุษย์แต่เป็นค้างคาวยักษ์ ชายชราชุดสีแดงกำลังนั่งอยู่บนรูปปั้นกลางหน้าผากมีอักขระค้างคาวสีดำ เมื่อสัมผัสวิญญาณของวังลินกวาดผ่านมาชายชราพลันลืมตาด้วยความหวาดกลัวเขาลุกขึ้นยืนมองท้องฟ้าด้วยใบหน้าซีดเซียวทันที ขณะเดียวกันเซียนดินแดนชั้นนอกทั้งที่อยู่ในดาราจักรทุกชั้นฟ้า พวกเขารวมตัวกันอยู่ที่นี่หลายแสนคนและมีเซียนขั้นที่สามมากมายกำลังสู้รบ มีอยู่หลายคนที่ร่วมมือกันสังหารหวังหลินด้วย เซียนหลายแสนคนของดินแดนชั้นนอกก่อตัวเป็นวงกลม แค่ชำเลืองสายตามองคงบอกได้ว่ามันปกคลุมไปทั่วอวกาศ พวกเขาดูเหน็ดเหนื่อยแต่ความดุร้ายไม่ได้ลดทอนลงไปเลยเซียนหลายแสนคนกำลังล้อมรอบค่ายกลขนาดใหญ่ที่สร้างขึ้นจากดาวเคราะห์999 ดวง แต่ละดวงพอมีเซียนดินแดนชั้นในอยู่บ้างทั้งหมดต้านทานอยู่ที่นี่มานานแล้ว ใจกลางค่ายกลเป็นแท่นวงกลมล้อมรอบด้วยหมอกและแทบมองไม่เห็นคนผู้หนึ่งกำลังนั่งอยู่บนแท่น บนดาวเคราะห์เซียนดวงหนึ่งสตรีผู้มีสีหน้าไม่แยแสกำลังกัดริมฝีปากแววตาเผยความสิ้นหวัง อีกดาวเคราะห์หนึ่งมู่ปิงเหมยรวบผมยาวมัดขึ้นไปนางสวมชุดสีขาวใบหน้างดงามเต็มไปด้วยความสับสน เหล่าผู้คนที่หวังหลินคุ้นหน้าคุ้นตาต่างก็อยู่บนดาวเคราะห์เหล่านี้ ตอนที่ 1652 แข็งแกร่งหวังหลินอยู่ในดาราจากทะเลเมคา เขาไม่ได้ตรงไปที่ดาราจากทุกชั้นฟ้าเนื่องจากไม่สามารถโค่นล้มสงครามครั้งนี้ด้วยความแข็งแกร่งของตัวเองได้ แม้จะใช้คันศรของลี่กวงเขาก็ทำให้ได้แค่เปลี่ยนแปลงสงครามเพียงชั่วคราวเท่านั้น จึงต้องคิดถึงวิธีการยื้อเอาไว้3 ปี เมื่อผู้คนจากแดนสวรรค์โบราณออกมาในอีก3 ปีเขายังต้องไปทำลายแดนสวรรค์ของดินแดนชั้นนอกซึ่งทั้งหมดนั้นต้องใช้คันศรลี่กวงและเขาไม่มีพลังเทพมากพอจะใช้มันได้หลายครั้ง ดังนั้นด้วยการรู้เรื่องอันตรายที่เกิดขึ้นในดาราจักรทุกชั้นฟ้า หวังหลินจึงเลือกที่จะไม่กวาดล้างดาราจักรแห่งนั้น แต่เลือกที่จะกวาดล้างเซียนดินแดนชั้นนอกที่ดาราจักรอื่นเขาต้องการศีรษะและวิญญาณดั้งเดิมพวกมันเพื่อสร้างค่ายกลที่แข็งแกร่งที่สุดให้สมบูรณ์ ขณะที่หวังหลินเคลื่อนผ่านไปหลายแผ่นดินกลิ่นอายแห่งความตายคละคลุ้งศีรษะด้านหลังของหวังหลินมีจำนวนเกินกว่า 50,000 หัว หวังหลินสะบัดแขนชี้แขนซ้ายใส่อากาศว่างเปล่า แขนซ้ายคือชีวิตเพียงประโยคนี้ศีรษะ 50,000 หัวเคลื่อนไหวครึ่งหนึ่งไปทางซ้ายและก่อเกิดเป็นวังวนขนาดยักษ์แขนขวาควบคุมความตายหวังหลินชี้แขนขวาศีรษะอีกครึ่งลอยเข้าไปเกิดเป็นวังวนแห่งความตาย หวังหลินขยับแขนสร้างผนึกอย่างรวดเร็วด้วยสายตาเคร่งเครียดพลันส่งผนึกลอยเข้าไปในสองวังวนชั่วครู่ต่อมาหวังหลินจึงส่งเสียงคำรามสองวังวนนี้คือตัวแทนแห่งชีวิตและความตายที่ทับซ้อนกันและผสานกันเป็นหนึ่งผลกระทบนี้ทำให้เกิดเสียงดังสนั่นขึ้นมาจนอวกาศสั่นไหว วังวนผสานกันอย่างรวดเร็วและขยายตัวออกไปหมื่นฟุตแสนฟุตเกินล้านฟุต วังวนยักษ์หมุนอยู่เหนือวังหลินแม้แต่อวกาศก็ยังดูเหมือนหมุนไปพร้อมกับมันค่ายกลชีวิตและความตายก่อกำเนิดหวังหลินกัดปลายลิ้นและพ่นแก่นโลหิตของเซียนขั้นที่3โลหิตเปลี่ยนกลายเป็นหมอกและผสานเข้ากับวังวน เสียงแตกร้าวดังออกมาจากวังวนและทันใดนั้นมันก็หยุดหมุน ไม่เพียงแต่มันหยุดหมุนแต่กลับเริ่มก่อตัวเป็นรูปร่างพริบตาเดียววังวนยักษ์ก่อรูปร่างได้เสร็จสมบูรณ์ตอนนี้มันดูราวกับวังวนมากมายที่กำลังปลดปล่อยกลิ่นอายน่าหวาดกลัว มองไกลๆวังวนนี้ดูราวกับกงล้อขนาดยักษ์กงล้อที่เป็นตัวแทนแห่งชีวิตและความตาย หากมันไม่หมุนทุกสิ่งทุกอย่างยังคงมีชีวิตหากมันหมุนทุกสิ่งทุกอย่างล้วนตายตกใต้อำนาจของมัน สิ่งที่ใช้สร้างกงล้อนี้ขึ้นคือศีรษะที่กำลังส่งเสียงกรีดร้องมากกว่า 50,000 หัว หวังหลินกระโดดขึ้นไปยืนอยู่บนกงล้อมันไม่ได้หมุนแต่ขยับไปข้างหน้าแทน หวังหลินเผยสายตาเป็นแสงประหลาดพลางให้กงล้อเคลื่อนเข้าหาแผ่นดินถัดไป หวังหลินจะออกไปข้าต้องการศีรษะและวิญญาณดั้งเดิมเพื่อสร้างค่ายกลแห่งที่สองค่ายกลแห่งเวรกรรมพลันทะยานผ่านแผ่นดินและเข้าทำลายเหล่าเซียนเบื้องหน้าเหล่าเซียนดินแดนชั้นนอกทั้งหมดสูญสิ้นและถูกหวังหลินตัดศีรษะกลับมาตอนนี้มีศีรษะจำนวนมากติดตามเขา นี่คือตัวแทนแห่งความตายกลิ่นคาวเลือดรอบตัวรุนแรงราวกับฝนโลหิตกำลังหลั่งไหล หลังจากสังหารเซียนบนแผ่นดินแห่งหนึ่งไปหลายพันคนหวังหลินก้าวไปข้างหน้าต่อไป จำนวนศีรษะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปถึงหลักหมื่นแต่การกวาดล้างของเขายังไม่จบ หวังหลินสะบัดแขนและชูฝ่ามือขึ้นเกิดเป็นเสียงดังสนั่นคับฟ้า เหล่าเซียนดินแดนชั้นนอกบนแผ่นดินเบื้องหน้าต่างก็พยายามหลบหนี ทว่าร่างกายสั่นเทาและโลหิตสาดกระเซ็นทั่วทุกที่ก่อนจะถูกเด็ดศีรษะและลอยหาหวังหลิน หวังหลินใช้เวลาไม่นานทะยานผ่านดาราจักรจนมีเซียนดินแดนชั้นนอกล้มตายมากขึ้น ครู่ต่อมาหวังหลินปรากฏตัวเบื้องหน้าดาวเคราะห์ยักษ์ดวงหนึ่งดาวเคราะห์นี้ถูกปกคลุมด้วยสาหร่าย ยามที่เขามาถึงกลิ่นอายของเซียนขั้นที่สามผู้หนึ่งปะทุออกมาจากดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์ดวงนี้คือดวงที่สตรีอยู่ เมื่อนางรับรู้ถึงหวังหลินนางไม่กล้าโจมตีก่อนแต่ก็ไม่สามารถหาทางหนีได้อีก นางทำได้แค่เพียงรอให้หวังหลินมาหาเท่านั้น และจากนั้นต่อสู้กับเขาด้วยการใช้ดาวเคราะห์ดวงนี้เป็นสนามรบ ดาวเคราะห์ดวงนี้ตกอยู่ภายใต้การควบคุมของนางสาหร่ายมากมายออกมาจากวิญญาณเพลิงนรการแม้นางจะไม่สามารถเอาชนะหวังหลินที่นี่ได้ แต่นางอยู่ในสภาพที่พร้อมที่สุดและแข็งแกร่งที่สุด เมื่อหวังหลินมาถึงเสียงแหลมเล็กดังออกมาจากดาวเคราะห์สาหร่ายบนดาวเริ่มเติบโตอย่างบ้าคลั่ง จากจุดเล็กๆไปยังหมื่นฟุตแสนฟุตล้านฟุตหรือ10 ล้านฟุตและยังคงยืดยาวขึ้นไป พริบตาเดียวดาวเคราะห์เซียนได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงประหลาดที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนขณะที่สาหร่ายเติบโตขึ้นมาดาวเคราะห์เซียนได้เปลี่ยนกลายเป็นศีรษะสาหร่ายที่ยังคงเติบโตนั้นคือเส้นผมยาวของศีรษะนี้ ดอกไม้บนดาวเคราะห์เบ่งบานและสตรีคนสวยจึงเผยใบหน้าออกมาเสียงพึมพำของนางปกคลุมดาวเคราะห์และทำให้ภูเขาและแม่น้ำเกิดการเปลี่ยนแปลง ภูเขาบางส่วนล้มลงไปและบางส่วนก็เชิดชูขึ้นแม่น้ำบางที่แห้งเหือดและบางแห่งก็หายไป จึงทำให้ดาวเคราะห์เปลี่ยนแปลงไปอย่างน่าตกตะลึงกลายเป็นศีรษะยักษ์นี่คือศีรษะของสตรีคนนั้นขณะที่พื้นผิวดาวเคราะห์เปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนไปเป็นรูปร่างหน้าตาของนางช่างเป็นฉากแปลกประหลาดในอวกาศ ดาวเคราะห์เซียนกลายเป็นศีรษะใบหน้างดงามและดวงตาที่กำลังหลับไหล สาหร่ายที่กลายเป็นเส้นผมกำลังลอยอย่างไร้แรงลมทำให้นางงดงามและเปล่งเสน่ห์ที่น่าหวาดหวั่นยอดภูเขาหนึ่งกลายเป็นจมูกของนางภูเขามากมายก่อตัวเป็นคิ้วสองข้าง หุบเขากลายเป็นริมฝีปากและท้องทะเลคือดวงตา ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าวิชาของนางน่าตกตะลึงเพียงใด หวังหลินมองเข้าไปด้วยแววตาส่องสว่างวินาทีนั้นคิ้วของศีรษะสตรีเกิดการสั่นเทา เปลือกตาสั่นไหวได้ทำให้ภูเขาบนดาวเคราะห์พังทลายจากนั้นนางก็พลันลืมตาตื่นขึ้นมา สายตาดุร้ายจ้องมาที่หวังหลินเสียงกรีดร้องดังลั่นจนสามารถทำให้อวกาศพังเสียหายได้ วิชานี้ไม่เลวแต่ระดับบ่มเพาะของเจ้าอ่อนแอเกินไป หวังหลินยื่นแขนขวาในอวกาศเบื้องหน้าแสงโลหิตล้อมรอบบริเวณ กระบี่โลหิตปรากฏตัวออกมาจากไหนสักแห่งดวงตาซ้ายปรากฏเปลวเพลิงดวงตาขวากระพริบสายฟ้าแล่นวาบกลางหน้าผากมีอักขระแห่งชีวิตและความตายเวรกรรมและจริงเท็จขึ้นมา ทั้งหมดผสานเข้ากับกระบี่โลหิตเบื้องหน้าเขา กระบี่โลหิตเปล่งเสียงรุนแรงราวกับมันกำลังตื่นเต้นราวกับมันหิวมานานหลายปีและตอนนี้ได้เวลาปะทุ ปลายกระบี่ชี้ใส่ศีรษะที่มีสายตาโหดเหี้ยมดุดันแสงเย็นเยียบแล่นผ่านแววตาหวังหลินแขนขวายกกระบี่ขึ้นมาและฟันลงใส่อย่างรุนแรง จากนั้นกระบี่หล่นลงเกิดเป็นเสียงดังสนั่นกึกก้องปิดบังเสียงทุกอย่างปราณกระบี่มหึมาที่สามารถตัดขาดทุกสิ่งได้ตกลงใส่ศีรษะยักษ์ในชั่วพริบตา สายตาโหดเหี้ยมของนางพังทลายไปกลายเป็นความหวาดกลัวและสิ้นหวัง วิชาของนางถูกขัดขวางและศีรษะถูกตัดขาดเป็นสองส่วนปราณกระบี่แทงทะลุผ่านไปและเกิดแสงกระพริบศีรษะบนร่างดั้งเดิมของนางถูกแยกออกจากร่าง แววตายังเต็มไปด้วยความสับสนงุนงง หวังหลินลดแขนขวาลงกระบี่โลหิตหายไปเขาก้าวผ่านดาวเคราะห์โดยไม่หันไปมองแขนซ้ายค่อยๆยื่นเข้าหาศีรษะ พริบตาเดียวศีรษะของสตรีขั้นที่สามได้ลอยออกมาจากดาวเคราะห์และร่อนในมือหวังหลิน จากนั้นเขาก็โยนไปด้านหลังและจากไป จนเมื่อจากไปสักพักแล้วดาวเคราะห์ได้ถูกตัดขาดกันอย่างสมบูรณ์และแตกสลาย ค่ำคืนฝันร้ายของเหล่าเซียนดินแดนชั้นนอกที่อยู่ในดาราจักรทะเลเมคากำลังจะจบ หวังหลินปรากฏขึ้นในพื้นที่บริเวณที่สัมผัสวิญญาณกวาดผ่านไป เหล่าเซียนดินแดนชั้นนอกทั้งหมดต่างพบว่าไม่อาจหนีความตายพ้น ไม่มีใครหยุดหวังหลินได้จนเกิดเป็นสายโลหิตเป็นทางพร้อมกับศีรษะและวิญญาณดั้งเดิมที่ถูกผนึกไว้ข้างใน จำนวนศีรษะด้านหลังหวังหลินได้มาถึง 50,000 หัวอีกครั้ง หลังจากได้ศีรษะเซียนดินแดนชั้นนอกทั้งหมดมาไม่นับกลุ่มที่อยู่ในสายหมอกแล้ว แววตาหวังหลินสว่างวาบมองออกไปไกลยังที่ที่เป็นหลุมออกสู่ดินแดนชั้นนอก มีแผ่นดินหนึ่งกำลังลอยอยู่ตรงนั้นและกำลังเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วเซียนหลายพันคนกำลังผลักดันแผ่นดินเข้าหาหลุมออกสู่ดินแดนชั้นนอก เมื่อหวังหลินมองไปมีมากกว่าครึ่งอยู่ในดินแดนชั้นนอกแล้ว อยากหนีหรือสายเกินไปแล้วหวังหลินสะบัดแขนขวา กงล้อด้านล่างซึ่งเป็นตัวแทนแห่งชีวิตและความตายพลันลอยออกไป มันทะลวงผ่านอวกาศและพุ่งเข้าหาแผ่นดินสุดท้ายที่อยู่ในช่องว่างตรงนั้นข้าจะใช้พวกเจ้าทั้งหมดเป็นเครื่องสังเวยต่อค่ายกลชีวิตและความตายของข้าจบสิ้นการกวาดล้างในทะเลเมคาเพียงเสี้ยวพริบตาสายหมอกเหนือแผ่นดินเกิดการปั่นป่วนกงล้อแห่งชีวิตและความตายพลันปรากฏ หลังจากปรากฏแรงกดดันเหนือจินตนาการได้ตกลงใส่แผ่นดิน สีหน้าท่าทางของชายชราบนรูปปั้นจึงเปลี่ยนไปเมื่อได้เห็นกงล้อยักษ์ค่อยๆหมุนหนึ่งครั้งชีวิตและความตายคือการหมุนหนึ่งรอบ